บทสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
อ่าฮะ
ทุกคนจะมางานเพื่อชีวิตแล้วมองว่าแบบตีกันหรือเปล่า ความปลอดภัยอาจจะยิงกัน
เออ มีความกลัวมาก่อนความอยากครับ
อ่า เรามองว่าในในความที่บริบทมันเปลี่ยนไปเรามองว่าเราอยากให้งานเพื่อชีวิตเป็นงานที่หาดูยากขึ้นทุกวัน
อืม อืม
พี่ๆศิลปินก็แก่ลงทุกวันนะครับ
ครับ
การจะดูได้ก็เริ่มน้อยลง
อืม
เราเลยมองว่าจริงๆแล้วเพื่อชีวิตมี value
อืม
แล้วก็มีความ exclusive อยู่
ครับ
ในมุมผมเลยมองว่าเราจัดในภาพ exclusive เปลี่ยนโฉมมันซะ
ครับ
ให้คนที่จะมาเที่ยวงานรู้สึกปลอดภัย
ครับ
เอาระบบ management มาจัดการมัน
อืม
แล้วเราก็มองว่าเพื่อชีวิตเนี่ยแหละ ดนตรีแบบไทยๆที่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นดนตรีโฟล์กดนตรีร็อกดนตรีแรปที่พูดเรื่องราวของชีวิตเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริงๆที่คิดว่าน่าจะผลักดัน
อืม ครับ
การท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืน
พอมาช่วงนี้ระยะนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าเพลงเพื่อชีวิตนั้นอ่อนล้าไปเยอะนะครับอ่อนล้าไปเยอะแล้วก็สายเลือดเพื่อชีวิตรุ่นใหม่เองก็ค่อนข้างที่จะเกิดน้อยช้ากว่าศิลปินในประเภทอื่นๆเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้ามีคอนเสิร์ตแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคือผมไปเล่นกับแจ๊บเนี่ยหลายที่นะครับที่เขาจัดมา
ครับ
แต่รู้สึกว่าแต่ที่บ้านเราที่ภาคใต้เนี่ยมันไม่มี มันไม่เคยมีได้รวมแบบนี้สักทีที่มากันครบๆเพราะว่าพวกบ่าวเองอะไรเองแสงเองจัดเองก็ไม่มีกำลังที่จะได้ออกมาได้ครบๆแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ในในที่พูดกันมาโดยตลอดเลยว่าเพื่อชีวิตนี้ก็อ่อนล้าโรยราก็คืออายุมากกันขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น งานนี้ถ้าพลาดก็เสียดายอะครับ
อืม
เพราะว่า เพื่อชีวิตหาดูรวมๆกันอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายแล้วนะครับ
เลย
อืม
หนังตะลุงเกิดที่พัดตะลุงพัดตะลุงเกิดที่หนังตะลุงหนังเออก็มันสนุกอ่ะมันภาคใต้มันเป็นจังจังจังหวะทั้งประเพณีทั้งความน่ารักของประชาชนซันซีแซนโอ้โหไอ้ยิ่งหาดใหญ่นะใหญ่ใหญ่
ครับ อืม อืม
ผมชอบมาก
ไม่ได้ใหญ่แค่หาดเพื่อเป็นการ warm up อยากอยากฟังสักสักท่อนไหมของ
ใช่ครับ
ท่อนหนึ่ง
สันติภาพเอามีมเอามีมนิดนึงครับอ่า
พอนึกภาพนะครับก็ ฉันจากบ้านมา เพื่อการศึกษา พ่อแม่ส่งมาเล่าเรียน ให้มาต่อสู้ ให้หาประสบการณ์ ให้คิดค้นหา นำพาสู่จุดหมายครับผม
ปรบมือโอ้โหเพราะเหมือนฟังเทป
ค่ะสดสด
เชื่อผมร้อยแน่นอนครับ
ร้อย
นี่
ขอบคุณครับน้าแส
ก็เชิญพี่น้องทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้
ครับ
ที่ฉันมาเขียนเพลงที่นี่ก็ขอขอบคุณที่มีบรรยากาศดีๆมีวัฒนธรรมดีๆมีเอกลักษณ์มี signature ของตัวเองเยอะมากแล้วก็ก็เชิญทุกพี่น้องทุกคนมากันนะจ๊ะมาหอมแก้มกันมากอดกันมาถ่ายรูปกันพวกเราทุกคนยังเหมือนเดิมยังให้การถ่ายรูปยังกอดคอถ่ายรูปกันได้เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงรักประชาชนไม่เปลี่ยนแปลงครับ
หาดูยากแล้วนะครับที่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเชิญชวนกันครับแล้วก็ ถ้ามีเวลานะครับไม่ติดอะไรจริงๆผมอยากให้มานะครับมาวันนี้เพื่อเราจะได้มาเก็บภาพร่วมกันนะครับในส่วนของแฮมเมอร์เองเนี่ยนะครับเราเล่นดนตรีตั้งแต่ folk song มาจนกระทั่งบัดเนี้ยเรามีลูกหลานมาผสมผสานเพราะฉะนั้นวันนั้นจะได้เห็นแฮมเมอร์ในสอง generation ที่เล่นอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีอะไรที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าแฮมเมอร์มีแบบนี้แสดงด้วยหรือเพราะฉะนั้นมีอะไรใหม่ๆจากศิลปินหลายๆคนครับที่จะเป็น ของขวัญสำหรับวันนั้นครับมาร่วมกันนะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้เราเจอกันแน่นอนนะครับ
เสียงตึงนะครับร่วมบันทึกภาพนะครับขอเชิญครับมีหนึ่งท่านนะครับขอทางพี่ๆสื่อมวลชนด้านหน้า ขอเชิญผู้แทนจาก มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี